ถ้าคุณกำลังเริ่มโกหกหรือเริ่ม ที่จะเอาของของคนอื่นโดยที่ไม่ได้เป็นของตัวเราเองหรือเราไม่ได้ทำงานมาหรือว่าเราไม่ได้ ตั้งใจทำงานหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ให้เราหยุด เพราะว่า ความหายนะมันแค่เราคิดว่าเราจะทำอ่ะนั่นคือบาปแล้วเราก็ มันเป็นจุดเริ่มต้นของความเลวร้ายที่สุด และมันไม่ได้เลวร้ายแต่เฉพาะตัวเราเองแต่มันจะหมายถึงสังคมครอบครัว มันคือ นรกบนดิน ถึงแม้ว่าทุกอย่างจะหายไปแล้ว แต่ว่าประวัติศาสตร์ในสิ่งที่แย่มันก็ยังอยู่ทุกคนมีตราบาปแต่ว่า ทุกคนแก้ไขได้นี่ เคสของนาธานตัวอย่างท่านไม่ได้อายที่จะ ยอมพูดว่าตัวเองเป็นคนโกหกแต่ว่าแค่อยากจะเตือนทุกๆคนว่า เนี่ยลองมาเป็นนาธานสักนาทีหนึ่งไหม หรือว่าสักวันหนึ่งอะทุกคนจะหายใจไม่ออกเลยอะ